เคล็ดลับตั้งชื่อสินค้าอย่างไรให้ติดอันดับและคนค้นหาเจอเราง่ายๆนะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับอันนี้มาฝากนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้มาค่ะมาดูกัน
วิธีตั้งชื่อนะคะ ก็ให้เรามาตรวจเช็คเองได้จากตรงนี้เลย
เข้าตรงที่หน้าหลักค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงแว่นขยาย
เสร็จปุ๊บให้เราเลือกคำนะคะ ที่ตรงกับสินค้าของเราเช่นเจ้าแม่ไอทีเลือกคำว่า mascara คิ้วนะคะ จากนั้นไปที่ไหนต่อนะคะ ก็จะมีคำว่า hashtag ค่ะ เลื่อนลงมาด้านหลังสุดนะ มีคำว่า hashtag ตรงนี้ค่ะจะเป็น hashtag ที่มีคนนะคะ ค้นหามากที่สุด เราก็เลือกเลยค่ะ สักสิบอันดับแรกนะคะ ว่าเป็นคำไหน เอาคำเหล่านี้แหละค่ะ มาตั้งเป็นชื่อสินค้าของเราในการลงตะกร้านั่นเองนะคะ นี่หลักการคือง่ายๆเลยว่า ถ้าแฮชแท็กตรงนี้นะคะ ไปอยู่บนชื่อสินค้าของเราที่เราลงตะกร้า นั่นแหละค่ะ ก็จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นตะกร้าของเรานะคะ แล้วก็ยิ่งนำส่งให้ผู้คนเห็นมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ดูนะคะ เช็คดีๆนะ ตัว M คือ million คือหลักล้านนะจ๊ะ ตัว K นะคะ ก็คือหลักหมื่นนั่นเอง นี่เลย
เป็นยังไงคะ ชอบไหม คราวนี้เราจะได้มีหลักการในการตั้งชื่อสินค้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของร้านนั่นเอง เนื่องจากว่าเราจะต้องลงสินค้าเอง แล้วก็ตั้งชื่อสินค้าเองเพื่อให้คนค้นหาตะกร้าเราเจอนั่นเองค่ะอ่ะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่ดูนะคะว่าทำยังไงดีวันนี้ลงตะกร้าและยังไม่มีคนซื้อนี่เลยต้องทำให้ติดอันดับแบบนี้จะได้มีคนเห็นตะกร้าเราเยอะๆนะคะ